เริ่ม
ครับวันนี้นะครับคลิปแรก ของ ภูมิเชฟกระทะแตก ตอนนี้เราจะมาทำแกงป่ากันนะครับ อันดับแรกเราติดเตาวอร์มกระทะก่อนนะครับ ไม่ติดซะแล้วครับ เห็นเรื่องแล้วครับบอกติดแล้วครับติดแล้วเดี๋ยวสักครู่นะครับเราวอร์มกระทะกันก่อน เดี๋ยววันนี้เรา แกงป่านะครับ รอกระทะร้อนสักครู่ กระทะเริ่มร้อนแล้วครับเราใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับของการทำแกงป่าเดี๋ยวเราจะ ผัด พริกแกงก่อนนะครับ ให้มีกลิ่นหอม ช่วงนี้น้ำมันร้อนแล้วครับเดี๋ยวเราพริกแกงใส่กันลงเลยนะครับ เริ่มผัดพริกแกงนะครับให้มีกลิ่นหอม <coughs> เริ่มฉุนแล้วครับพริกแกงโอ้โห กลิ่นใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะนำ หมูลงไปผัดด้วยนะครับ กับพริกแกง <coughs> ขั้นตอนนี้ใช้มือเลยครับ กินกันเองครับ กินกันเองเราใช้มือไปเลย กินได้กินครับกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน ตรงนี้ครับน้ำหนึ่งถ้วยตวงครับ โอ้โห เริ่มมี ควันกลิ่นหอมแล้วนะครับ ตอนนี้เชฟเริ่มไม่ไหวแล้วครับ กลิ่นเต็มจมูกครับ อันนี้ผู้ช่วย ไม่ไหวจริงๆครับ ขอสักหนึ่งป้าบ นะฮะ ผู้ช่วยเชฟของเรานะครับถือกล้องอยู่นะครับ เราจะเริ่มปรุงรสกันแล้วนะครับ น้ำปลาครับอันดับแรก ตามด้วย ซีอิ๊วดำครับ โอ้ ใครรักเอาน้ำตาลไปไหนครับ ตอนนี้นะครับเชฟเริ่มสับสนครับ น้ำตาลเชฟหายไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับมันอยู่ในเตาอ๋อเจอแล้วครับ อันนี้เกลือครับ รอเชฟสักครู่นะครับเดี๋ยวเชฟเอาน้ำตาลก่อน กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วเชฟกลับมาแล้วได้น้ำตาลมา1ถุง คว้ามีดออกมา ที่จริงมันไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ตามสไตล์เชฟภูมิชอบครับ มันไม่ได้หวานนะครับ จะใส่ไปงั้นนะครับให้มันครบเครื่อง เปิดไม่ได้ครับเปิดไม่ได้พอได้แล้วครับ ใส่นิดหน่อยนะครับ พอได้มีรสชาติ คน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 ครับ คลุกเคล้ากันเข้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาเริ่มใส่ มะเขือครับมะเขือ ใส่ไว้ครับมะเขือ มือเลยครับไม่ต้องคิดมากไม่ต้องยุ่งยาก ตามด้วยพริก ใหญ่ครับ ใส่มันไปให้หมดเลยครับทีนี้ใส่ให้ไปหมดเลย ใบมะกรูดซอยใส่เข้าไปครับ ใส่มันเข้าไป คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ สักพักนะครับเราต้องรอ ให้ มะเขือสุกนะครับ เราจะให้ความร้อนทำให้มะเขือสุกนะครับ ระหว่างนี้ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยครับ อันนี้เป็นผงวิเศษ เฉพาะของเชฟภูมิเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าจะกินได้หรือไม่ นะครับ น้ำเริ่มขลุกขลิกแล้วครับสีเริ่มจะอร่อยแล้วครับ แต่ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วครับแล้วก็ใส่น้ำลงไปอีกสักหน่อยครับ เดี๋ยวรอมะเขือสุกก่อนนะครับ โอ้ร้อนนะครับร้อนร้อนมากๆครับ แต่มะเขือใกล้จะสุกแล้วนะครับเดี๋ยว สุดท้ายครับน้ำมันหอยครับ อันนี้สูตรใครสูตรมันนะครับเชฟภูมิชอบใส่เป็นอันดับสุดท้ายครับน้ำมันหอย นะครับแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับตอนนี้ โอ้โหใช้ได้นะครับกำลังดีเลย ตอนนี้เราก็ต้องรอ ให้มันคลุกคลิกอีกสักหน่อยนะครับ
จ้ะ
เริ่มมีเสียงจามมาจากด้านในแล้วนะครับ โอ้โห ครับ ตรงนี้ครับได้แล้วครับ นี่ครับ แกงป่าหมูสับนะครับเดี๋ยวเราไปใส่ถ้วย ให้มันดูดีอีกสักหน่อย นี่ครับเราตักแล้วนะครับใส่ลงไปในชามเลยครับ กินได้กินครับกินไม่ได้ก็เททิ้งไปนะครับ จานยิ่งสวกเขาว่าไว้ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับแกงป่าหมูสับโดยเชฟภูมิกระทะแตกครับ ปิดยัง